สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะนะครับเป็นลำตะกุดขนาดใหญ่นะครับเป็นคลองน้ำเป็นสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ใกล้กับแม่น้ำมูลนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านปอปอนะครับตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 79 ตารางวาเจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับในราคา 900,000 บาทนะครับอยู่ใกล้กับหมู่บ้านใกล้กับชุมชนใกล้กับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายมาประมาณ 300 เมตรนะครับห่างจากถนนมิตรภาพหมายเลข 2 เส้นโคราชขอนแก่นมาประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับที่สำคัญวิ่งเข้าตัวเมืองโคราชนะครับระยะทางแค่ 35 กิโลเมตรนะครับไปจนถึงเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับแปลงนี้นะครับหันหน้ามาทางทิศตะวันออกมีหน้ากว้าง 30 เมตรนะครับใครที่สนใจสามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ในช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะสวัสดีครับ